หรอผมนอน
ไลออน สิงโต
อาจจะ ทิ้งจะอ่ะอ้อน
เราไปดูสิงโตกันต่อเนาะ
กินคนเลย
ยังไม่กินคน นี่เขานอนอยู่เห็นไหม พี่สิงโต พี่สิงโตนอนอยู่ลูก มือไปโดน อือหือนอนหลับสบายเลยนะ นี่เดมอน เห็นยัง เห็นยัง นี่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 
เออพ่อ
พี่สิงโตนอน
เหลือมันเหนียวเดียว เหนียว
นี่ตรงนี้อยู่ใกล้เลยลูก
เหนียว
อยู่ใกล้เลยเนี่ย นี่ อย่าเปิดกระจกออกไปนะ ห้ามเปิดนะครับ
เหนียวชาออก
ห้ามลงจากรถ ห้ามเปิดกระจก ห้ามให้อาหารสัตว์ เด็ดขาดนะครับ ว้าว เดมอนมาใกล้เราเลย เนี่ย มาดูตรงกระจกมา กระจกเดมอนข้างหลังนี่ไง นี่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 
โอ้
ไกลมาก
อืม
เห็นยัง โอ้ยดูดิ ไกลมาก แต่ก็อันตรายมากนะ <laughs> แต่เราอย่าไปทำให้เขาตกใจ
เราขอก่อน